สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีคนถามครูเข้ามาเยอะมากเลยว่า นิยายอ่ะมันเป็น งานศิลปะหรือว่ามันเป็นแพทเทิร์นนะไม่ใช่แค่คนเดียวนะถามครูมา 3-4 คนถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นปัญหาที่มีคนอยากรู้เยอะมากจริงๆดังนั้นเนี่ยนะครูก็เลยทำคลิปนี้ให้กับพวกเราเลย สำหรับคำตอบนะครูบอกเลยว่านิยายเป็นงานศิลปะค่ะแต่มันไม่ใช่ศิลปะที่ไร้รูปแบบนะคะมันเป็นงานศิลปะที่มีรูปแบบของมันเองคือมันมีส่วนประกอบของมันอะคือมันต้องมีความต้องการของตัวละครหลัก มี อุปสรรคที่ทำให้ตัวละครไปไม่ถึงความต้องการนั้นอุปสรรค 1 2 3 แล้วก็ไปมี crisis ก็คือเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ไปสู่ไคลแม็กซ์เป็นจุดสูงสุดทางอารมณ์แล้วก็เข้าสู่ส่วนจบคือถ้าเกิดว่าคุณไม่มี แพทเทิร์น เนี่ยคุณเป็น แพทเทิร์น อย่างอื่นเช่น คุณเล่าว่าอะไรล่ะมีเด็กมีผู้ชายคนหนึ่งยืนสูบบุหรี่ แล้วก็สูบบุหรี่เสร็จแล้วเข้าบ้านนอนอย่างเงี้ย มันก็เป็นนิยายไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันไม่มีไคลแม็กซ์มันไม่มีส่วนจบไง แต่ถ้าเกิดว่าเอาแล้วไคลแม็กซ์เกิดได้ไงไคลแม็กซ์มันจะเกิดมันจะต้องเกิดจากตัวละครมีอุปสรรคไอ้อุปสรรคมาไงอะอุปสรรคคือสิ่งที่ขวางตัวละครกับความต้องการของเขาไม่ให้สำเร็จใช่ก็แสดงมันต้องมี ความต้องการก่อนแล้วจะมีความต้องการได้ไงอะก็ต้องมีตัวละครนำก่อนไง คุณ get ยัง ดังนั้นเนี่ยครูถึงได้บอกว่ามันต้องเป็นแพทเทิร์นนะอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งยืนสูบบุหรี่อยู่ความต้องการของเขาคือเขาต้องการหาที่สูบบุหรี่สงบสงบแต่พอจุดบุหรี่สูบปุ๊บมีคนมาไล่ตอนแรกมีคนมาไล่แล้วคุณก็ต้องเพิ่มระดับอุปสรรคไปเรื่อยๆอ่ะตอนหลังก็คืออาจจะยืนสูบบุหรี่มีช้างไล่อะไรอย่างเงี้ยคือจนสุดท้ายเนี่ยคือต้องแบบว่าอาจจะโดนศาลสั่งนู่นนี่นั่นให้เสียค่าปรับให้อะไรก็ยังแสวงหาที่จะสูบบุหรี่ประมาณเนี้ย แล้วก็ ไคลแม็กซ์ก็อาจจะหาเจอหรือหาไม่เจอแต่ได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่างหรือว่าได้ทิ้งอะไรบางอย่างให้คนคิดเช่นเขายอมตายไปแบบประมาณว่านอนยอมอะไรล่ะดูดบุหรี่ตายไปเงียบๆในป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ธีมก็จะเป็นประมาณว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย เราก็จะแบบว่าต้องมีที่ให้กับคนที่เขาอยากสูบบุหรี่เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ในส่วนของตัวของเขาเองซึ่งมันจะต้องปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีที่ให้เขาอย่างนี้ก็ได้คุณเห็นยังว่าเนี่ยคือแพทเทิร์นไม่ใช่แพทเทิร์นของนิยายอย่างเดียวเป็นแพทเทิร์นของบันเทิงคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นหรือว่า เรื่องเล่าผีเนี่ยคุณรู้ป่าวเรื่องเล่าผีเล่าไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มันก็ต้องมีไคลแม็กซ์เหมือนกันไม่งั้นมันจะจบได้ยังไงอะใช่ปะล่ะ คุณถึงได้บอกว่าถ้าบันเทิงคดีแบบนี้บันเทิงคดีเป็นงานศิลปะแต่เป็นงานศิลปะแบบที่มีรูปแบบมันไม่ได้ไร้รูปแบบกระเจิดกระเจิงเหมือนกับคุณบอกอะไรจิตรกรรมเนี่ยนะแล้วเป็นงานศิลปะแล้วคุณก็แบบว่าเอาสีไปสาดกำแพงเป็นงานศิลปะใช่เพราะนั่นคืองานจิตรกรรมงานจิตรกรรมมันไม่ต้องมีรูปแบบไง แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือนิยายมันมีรูปแบบของมัน แต่ว่าส่วนที่นักเขียนทำได้ก็คือการใช้จินตนาการในการแต่งแต้มเรื่องราวของตัวเองให้ไปสู่ทิศทางที่ตัวเองต้องการและไปสู่สารที่ตัวเองต้องการจะสื่อให้ได้นั่นเองนะคะ ซึ่ง ครูอะถามว่าแล้วถ้าอย่างนี้ครูบอกแบบวิธีง่ายๆหรือว่าสูตรง่ายๆเลยได้ไหมในการเขียนนิยายเนี่ยครูบอกว่าครูบอกไปแล้วนะอยู่นี่ในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้นั่นเองค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือที่แบบว่าช่วยให้มือใหม่อะนะเอาสูตรไปเลย1 2 3ช่วยมือใหม่เขียนตามนี้คุณทำได้แน่นอนนั่นเองก่อนจะจบคลิปนี้นะครูมีนี่ ดึง ของขวัญนะคะที่ครูจะมอบให้กับพวกคุณนะเป็นของขวัญคริสต์มาสและปีใหม่ประกอบไปด้วย2กล่องด้วยกันกล่องแรกก็คือจับคู่ปึ้งครึ่งราคานะคะแล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็นจับคู่ปังตังไหลมา คุณลองไปติดตามดูได้นะไหลที่ครูบอกตังไหลมาก็คือไหลมาเข้ากระเป๋าคุณนั่นแหละเพราะว่าครูจะบอกวิธีค่ะที่จะแบบว่าช่วยให้คุณขยายตลาดงานเขียนออกไปได้นะเดี๋ยวคุณลองดูนะฮะใน คลิปที่อธิบายถึงของขวัญที่ว่าครูจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ค่ะโอเคนะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่นะบ๊ายบายทุกคนค่ะ